จะเป็นยังไงเมื่อเควินได้รู้ความจริง ว่าเขาไม่ใช่สายพันธุ์ออสโมเซียม แต่เป็นมนุษย์กลายพันธุ์ที่มีพลังในการดูดซับและคอยทำงานสกปรกให้กับองค์กรใต้ดินอย่างลูเตอร์ เอาเอเลี่ยนและมนุษย์มาผสมผสานกัน และเมื่อความทรงจำเขากลับคืนมา เควินจะกลายเป็นวายร้ายอีกครั้งหรือไม่ เตรียมตัวรับชมได้เลยครับ เริ่มเริ่มมาที่ตลาดใต้ดิน เราก็จะมาอยู่กับซันเดอร์นักล่าค่าหัว มันกำลังออกอาละวาดตามหาใครบางคน และเบนก็ได้ไปต่อสู้ขัดขวางมันอีกตามเคย แต่รอบนี้ดูเหมือนว่าจะยากหน่อยเพราะดูเอเลี่ยนที่เขาเลือกมา แค่เดินยังลำบากเลยจะเอาอะไรไปชนะ ซึ่งในตอนนั้นสเปนเนอร์ก็ได้เข้ามาช่วย เข้ามาเตะซันเดอร์สองสามทีแล้วก็ขอตัวไปก่อน เรียกได้ว่าเบนยังไม่ทันจะได้ถามอะไรเลย หลังจากนั้นจิมมี่ก็ได้เข้ามาบอกเบนว่าช่วงนี้พวกนักล่าค่าหัวมันทำตัวแปลกๆ มารวมตัวกันอยู่บนโลกเหมือนว่ากำลังจะตามหาใคร ขณะจิมมี่เองก็ยังไม่มีข้อมูลแน่ชัด เขาเลยจะไปหาข้อมูลมาเพิ่มด้วยการเข้าไปในบาร์ แต่บอดี้การ์ดที่เฝ้าอยู่ก็บอกว่ามึงเข้าไปไม่ได้ ที่นี่เป็นบาร์ส่วนตัวห้ามเด็กหัวครัวเข้ามาเด็ดขาด โดยภายในบาร์นั้นก็มีแต่พวกนักล่าค่าหัว และก็มีไซฟอนคนนี้เป็นแกนนำ มันนี่แหละที่เป็นคนเรียกทุกคนมารวมกันที่นี่ ในตอนนั้นสแตนเนอร์ก็ได้เข้ามาขอร่วมวงการด้วย ทางอากาศก็เลยอยากจะเข้ามาลองของ ว่าตัวแค่นี้มันจะเก่งขนาดไหนกันเชียว ตอนนี้พวกนักล่าค่าหัวก็เลยไม่ไว้ใจไซฟอน บอกว่าพวกเราคุมเมืองนี้กันมาตั้งนานแล้ว แต่ยังหาสิ่งนั้นกันไม่เจอเลย พวกนักล่าก็ต่างไม่ชอบใจที่ไซฟอนไม่ยอมบอกอะไรสักอย่าง ต่อมาไซฟอนก็ได้สั่งแผนใหม่ให้พวกเขาทำ โดยการให้ไปขโมยรถหุ้มเกราะจากพวกช่างประปา แต่มันก็มีข้อแม้ ทุกคนจะต้องจัดการพวกยามด้วยสิ่งนี้ นั่นก็คือเข็มยาสลบของอาจิต ต่อมาจิมมี่ก็ได้รีบนำข่าวมาบอกเบน ว่าพวกนักล่าค่าหัวมันกำลังตามตัวอาจิตอยู่ แต่เบนก็ไม่เชื่อนะครับว่าข้อมูลนี้จะเป็นเรื่องจริง เขาก็เลยบอกให้จิมมี่ไปเล่นไกลๆ ไม่นานไอสแตนเนอร์ก็ได้โผล่มาอีกคน และก็พูดมากับจิมมี่เปียบว่าอาจิตไม่เอี่ยวกับเรื่องนี้ จากนั้นเบนก็เลยมุ่งหน้าไปหาอาจิต นักธุรกิจสุดโรคจิตที่ชอบทั้งบิดทั้งเบี้ยว สแตนเนอร์ก็พยายามอธิบายให้ฟังว่ากำลังมีคนตามล่านาย แต่มันก็ไม่ยอมเชื่อนะครับว่าใครจะมาตามล่ากู พูดยังไม่ทันขาดคำไอ้แครบก็ได้โผล่มาเป็นคนแรก และมันก็ไม่ได้มาแค่คนเดียวด้วย เรียกได้ว่ายกพวกกันมาเป็นฝูง อาจิตในตอนนี้ก็กลัวจนตัวหดเลยนะ วันนี้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นวะเนี่ย ลูกก็เลยถามกับมันว่าห้องนายมีทางหนีฉุกเฉินไหม ถ้ามีมึงก็รีบใช้เลย ส่วนสแตนเนอร์ก็อาสาจะไปถ่วงเวลาให้ เพื่อที่จะให้พวกเบนหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย ในขณะที่พวกเขากำลังมองหาที่ซ่อน จิมมี่ก็ได้ชี้ทางบอกให้มาทางนี้ เบนก็สงสัยนะครับว่าทำไมจิมมี่รู้ว่าพวกเขากำลังหนีอยู่ สแตนเนอร์เป็นคนบอกนายหรือไง แต่จิมมี่ก็ไม่รู้จักนะว่าสแตนเนอร์คือใคร เบนก็ถึงกับเอาเลยนะก็สแตนเนอร์เป็นคนบอกฉันเองว่ามันรู้จักนาย แถมยังใช้คำพูดสนิทสนมซะด้วย แต่ก็ช่างเถอะตอนนี้เบนก็เริ่มรู้สึกหิวแล้ว จิมมี่ก็เลยรีบวิ่งไปซื้ออะไรมาให้พี่ชายกิน ลูกก็เริ่มสงสัยในตัวเขา ว่าบางทีจิมมี่อาจจะเป็นสแปนเนอร์ก็ได้ เพราะไม่เคยเจอทั้งสองคนในเวลาเดียวกันเลย พูดยังไม่ทันไรสแปนเนอร์ก็ได้โผล่มา แถมยังมีอาหารติดไม้ติดมือมาด้วย ลูกก็เลยพูดกระซิบกับเบนว่านี่ไงมึงเชื่อกูหรือยัง เขาได้ถามกับสแปนเนอร์ต่อว่านายรู้จักกับจิมมี่ได้ไง ซึ่งสแปนเนอร์ก็ได้บอกว่าก็รู้จักกันทุกคนเลยนี่ เขาไปถึงนักข่าวชื่อดังใครไม่รู้จักก็บ้าแล้ว แต่เบนก็ยังสงสัยนะครับว่าพวกนักล่ามาตามหาอะไรกันแน่ และอาจิตก็เหมือนว่าจะปกปิดอะไรอยู่ด้วย เบนก็เลยถามตรงๆว่านายรู้เรื่องใช่ไหม และยังไม่ทันที่อาจิตจะได้พูดอะไร พวกนักล่าค่าหัวก็ได้มาจับตัวเขาไปซะก่อน สแปนเนอร์ก็เลยขอบินตามพวกมันไป และก็ดันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่จิมมี่โผล่มาพอดี ลูกก็ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าสองคนนี้คือคนเดียวกันแน่นอน ทางอาจิตตอนนี้ก็กำลังถูกไซฟอนซักไซ ว่าให้ส่งของที่มันต้องการมาเดี๋ยวนี้อาจิตก็เลยควักบางอย่างออกมาและบอกให้ทุกคนถอยไปไม่อย่างนั้นเตรียมตัวไปเกิดใหม่ได้เลยและของสิ่งนี้แหละที่ไซฟอนมันต้องการและมันก็ไม่กลัวคำขู่ของอาจิตด้วยมันได้สั่งให้ลูกน้องไปจับตัวไอ้หนูวิปริตตัวนี้เอาไว้อาจิตที่หมดหนทางก็เลยกินไอ้เจ้าสิ่งนั้นเข้าไปแม่งเลยแต่ว่าไม่นานเขาก็รู้สึกคลื่นไส้ในท้องจนสุดท้ายก็ต้องคายมันออกมาอยู่ดีและเหมือนว่าการกระทบกระเทือนจะทำให้เจ้าสิ่งนี้มันทำงานและมันก็คือกองทัพหุ่นรบเทกาดอนทางเบนที่ดูสถานการณ์อยู่ก็ได้ลงมาโจมตีพวกสปงสแปนเนอร์อะไรก็มาด้วยแต่พวกนักล่าค่าหัวก็มีกันเยอะมากพวกลูก็ต่อสู้กันแทบไม่ไหวอาจิตก็เลยสั่งให้พวกหุ่นรบเทกาดอนเข้าไปช่วยและการต่อสู้สุดชุลมุนก็ได้เริ่มต้นขึ้นสู้กันที่ท่าไหนก็ไม่รู้หลังคาก็ได้พังลงมาแต่ที่ฮาไปกว่านั้นคือจิมมี่มันร่วงลงมาด้วยน้องมี่ที่กลัวว่าพี่เบนจะโกรธก็เลยขอตัวหนีไปแล้วก็ดันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่สแปนเนอร์เปิดประตูเข้ามาจังหวะมันจะเหมาะเจาะอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยในขณะที่ทุกคนกำลังชะล่าใจไอไซฟอนก็ใช้โอกาสนั้นจับตัวอาจิตเอาไว้เบนก็บอกว่าไอเวนนี่ก็ไม่จบไม่สิ้นเนาะเขาจึงแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนที่มีชื่อว่าโทพิกเปิดหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวให้มันดูไอไซฟอนที่ได้เห็นก็ถึงกับช็อกไปเลยและสุดท้ายมันและพรรคพวกก็ถูกจับเอาไว้ได้สแปนเนอร์ที่ได้กล่องอาวุธมาก็ขอตัวจากไปแล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่จิมมี่โผล่มาอีกเบนก็เลยถามกับน้องชายว่ามีอะไรจะสารภาพไหมจิมมี่ก็เลยยอมรับความจริงว่าเขาแอบเฝ้าติดตามทั้งคู่มาโดยตลอดเพื่อจะเอาข้อมูลไปทำข่าวเอเลี่ยนและตอนนี้ก็เหมือนว่าจะได้ข่าวใหญ่แล้วว่าอาจิตจะลงสมัครเป็นนายกจากนั้นเลยวันต่อมาภาพก็ได้ตัดมาที่ฐานทัพที่จู่ๆในตอนนั้นประตูมิติเนาก็ได้ถูกเปิดออกทันใดนั้นก็ได้มีกลุ่มคนสี่คนเดินออกมาและไอ้หน้าแดงคนนี้ก็ได้บอกว่าพวกเราคือลูเตอร์นับตั้งแต่นี้ต่อไปฐานทัพแห่งนี้พวกเราจะเข้ามาดูแลเองเบนบอกว่าใครฟังมึงก็บ้าแล้วกูไม่ยอมให้เกิดขึ้นแน่นอนแต่ปู่แม็กก็ได้ห้ามเขาไม่ให้แปลงร่างและสั่งช่างประปาทุกคนห้ามโจมตีนี่เป็นคำสั่งขั้นเด็ดขาดไฮฟาโลตินก็ได้บอกว่าพวกเรามาที่นี่เพื่อตามหาเควินเลวินแต่มาจิตเตอร์มาเชลเดย์ก็ไม่ยอมมึงจะใหญ่มาจากไหนกูไม่รู้แต่เผอิญว่าที่นี่กูคุมว่ะพูดไม่เข้าหูแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยมาจิตเตอร์มาเชลเดย์ก็ถูกจัดการไปซะตรงนั้นไฮฟาโลตินก็ได้ถามอีกทีว่าเควินเลวินนั้นอยู่ที่ไหนเบนก็เลยตอบกลับไปว่ามึงเป็นใครไว้หน้าปูอยากเฟี้ยวก็เลี้ยวมากูรออยู่ปู่แม็กก็เลยเข้ามาห้ามเอาไว้ก่อนและบอกกับพวกนั้นไปว่าจะตามหาตัวเควินให้ลูกก็ได้กระซิบบอกกับเบนว่าพวกลูเตอร์นั้นเป็นช่างประปาด้านมืดที่คอยรับคำสั่งจากผู้บัญชาการสูงสุดเท่านั้นพวกเราเป็นแค่ช่างประปายศเล็กยศน้อยไม่อาจจะไปมีปากมีเสียงกับพวกเขาได้ปู่แม็กก็ได้บอกกับพวกนั้นว่าให้รออย่างใจเย็นเพราะฉันได้ส่งมือดีไปตามหาตัวเควินให้แล้วจากนั้นปู่แม็กก็ได้บอกลูกว่าให้พาพวกนี้ไปที่ห้องแลบไอ้บิลที่เหมือนว่าจะรู้ใจปู่ก็เลยถามว่านายคิดจะมีปัญหากับเบื้องบนอย่างนั้นเหรอปู่แม็กก็บอกว่าเขาไม่คิดอย่างนั้นแน่นอนแต่ถ้าเป็นพวกที่ไม่ใช่ช่างประปาแล้วก็บอกเลยว่าซัดได้หมดทุกตัวเบนได้ฟังแบบนั้นก็เหมือนว่าจะรู้ใจปู่เขาก็เลยรีบขับมอเตอร์ไซค์ไปที่ด้านนอกแต่พวกลูเตอร์ก็ไม่ยอมให้เขาออกไปและเข้ามาขวางเอาไว้แถมยังยิงพลังใส่รถของเบนอีกเบนที่โมโหก็เลยแปลงร่างเป็นบอลวีวิลเข้าไปต่อสู้เรียกได้ว่าไม่ถึงสิบวินาทีพวกนั้นก็ถูกจัดการลงไปได้ทางลูกที่พาฟาโลตินมาที่ห้องแลบมันก็ได้สั่งให้ลูคินและดีบ้าตามหาตัวเควินจากคอมพิวเตอร์แต่ดูเหมือนว่าสองตัวนี้มันจะมึนเกินไปสแกนไปสแกนมาดันมาเจอตำแหน่งตัวเองซะงั้นชื่อหมอนี่มันพากลำบากมากงั้นผมขอเรียกว่าเซอร์แวนติสแล้วกันนะและในตอนนั้นลูกน้องของมันก็ได้ติดต่อเข้ามาว่าเบนเทนิสันได้หนีออกไปแล้วและเหมือนว่าเขาก็จะรู้ได้ว่าเควินนั้นอยู่ที่ไหนหลังจากที่เซอร์เวนติสออกจากห้องไป ลูกก็รีบติดต่อไปหาปู่แม็กว่าพวกมันกำลังจะไปหาคุณผมพยายามถ่วงเวลาให้เบนแล้วแต่ก็ได้แค่นี้พูดเสร็จปู่แม็กก็โดนพวกมันรวบคิดแล้วว่าแผนถ่วงเวลาของแกจะได้ผลมันได้ใช้พลังค้นหาความทรงจำของปู่และก็เหมือนจะรู้แล้วว่าเควินนั้นอยู่ที่ไหนตัดภาพหาเบนตอนนี้ก็ได้เข้ามาเตือนเควินที่กำลังเปิดอู่ซ่อมรถอย่างสบายใจรู้ไหมว่ามีหน่วยรับเช่าปลามาตามล่านายไปก่อเรื่องอะไรที่ระยำใจมาหรือเปล่าเควินก็บอกฉันไม่รู้จักพวกนั้นแต่ถึงจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ไม่รู้แหละพวกมันก็ได้ตามหาเขาถึงที่แล้วพอลูเตอร์ได้เปิดฉากยิงถล่มใส่อู่ของเควินเบนก็เลยจะแปลงหน้าเป็นอัพชักสวนกลับไปปกติแล้วเควินจะเป็นคนที่ชอบบู๊และห่ำไม่ยอมคนเลยได้ว่ายอมตายดีกว่ายอมแพ้แต่ครั้งนี้เขากลับพาเบนและเซตหนีออกมาเบนที่เห็นว่าเควินมีอาการแปลกๆก็เลยจะโทรหาเกวนแต่เควินก็ได้ห้ามเอาไว้ก่อนและบอกว่าตอนฉันเจอกับเซเวนติสเมื่อกี้มันทำให้ฉันจำอะไรขึ้นมาได้บางอย่างฉันไม่ได้เป็นอย่างที่นายคิดและก็ไม่เป็นอย่างที่คิดว่าเป็นด้วยอะไรของมันวะเควินได้เล่าต่อไปอีกว่าตอนที่ฉันยังเป็นเด็กตอนที่แหกคุกออกมาจากนิววอยสถานที่แห่งนั้นโหดร้ายมากๆฉันต้องเจอกับภัยอันตรายมากมายระหว่างทางแต่สุดท้ายก็ได้พวกลูเตอร์เข้ามาช่วยพวกมันก็ได้ใช้ฉันเป็นเครื่องมือเหมือนตัวกลางผสมคนกับเอเลี่ยนและพวกมันก็ยังใช้ฉันทำภารกิจต่างๆเราทุกคนทำงานสกปรกให้เซอร์เวนติสและก่อนที่เควินจะหนีออกมาเขาก็ถูกล้างสมองและเปลี่ยนความจำปลอมมาให้เควินเล่าไปก็ปวดหัวไปซึ่งก็เพราะว่าพวกเซเวนติสนั้นเข้าใกล้มาเรื่อยๆพวกมันได้เปิดฉากโจมตีใส่เขาอีกครั้งทางพวกเควินก็พยายามจะตอบโต้กลับไปแต่ทำยังไงก็สู้เซเวนติสไม่ได้เลยสุดท้ายทุกคนก็ถูกจัดการลงไปได้อย่างง่ายดายพวกมันได้ทิ้งเซตเอาไว้แบบนั้นและพาตัวเบนและเควินกลับมาที่ฐานทัพปู่แม็กก็ได้เข้าไปขอโทษเควินว่าฉันพยายามช่วยนายแล้วเบนก็พยายามอธิบายให้ปู่ฟังว่าคนพวกนี้มันควบคุมเควินอยู่จริงๆแล้วเควินไม่ใช่สายพันธุ์ออสโมเซียมและออสโมเซียมก็ไม่มีอยู่จริงด้วยไอเซเวนติสก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วออสโมเซียมเป็นชื่อที่เขาตั้งขึ้นมาเองมันเอาไว้ใช้เรียกมนุษย์ที่มีพันธุกรรมแสนวิเศษออสโมเซียมแต่ละคนมีความสามารถไม่เหมือนกันอย่างเช่นเควินมีพลังการดูดซับและพลังนี้ก็จำเป็นมากต่อพวกเราโดยหมอนี้มันต้องการทำให้คนกลายเป็นเอเลี่ยนซึ่งปู่แม็กที่ได้ฟังก็ไม่ยอมเด็ดขาดเขาจึงได้เปิดศึกชิงตัวเควินคืนในขณะที่ทุกคนกำลังชุลมุนเซตก็ได้ตามมาถึงและพาตัวเควินหนีไปพอลูเตอร์เห็นว่าสู้ต่อไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นก็เลยยกทัพกลับนิววอยไปก่อนเบนจึงได้รีบโทรไปหาเกวนบอกเรื่องเควินว่าตอนนี้หมอนั่นหนีไปไหนเลยก็ไม่รู้จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาอาเจตที่กำลังนั่งเขียนบัญชีธุรกิจของตัวเองแต่จู่ๆในตอนนั้นเควินก็ได้มาหาเขาพร้อมกับทำให้ความทรงจำที่นิววอยกลับมาหรือว่าเควินจะกลับกลายเป็นวายร้ายอีกครั้งแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่คุกช่างประปาฟิตินากับฟิติกมันก็ได้วางแผนกันแหกคุกโดยทั้งสองคนรอช่วงเวลากลางคืนและเมื่อได้จังหวะฟิติกมันก็ได้ใช้เหงื่อตรงจักแร้ของตัวเองผสมเข้าไปในพลังงานของฟิตินาจากนั้นมันก็ได้กลายเป็นน้ำกรดสุดแรงฤทธิ์ที่พวกเขาก็ได้ใช้ทำลายประตูและหนีออกมาแต่กลิ่นความเหม็นเปรี้ยวก็ยังเหลืออยู่แถมยังลอยไปตามช่องบรรยากาศจนมาถึงห้องของลูกและในตอนนั้นเขาก็ได้สูดมันซะเต็มปอดเรียกได้ว่าหอมชื่นใจกันเลยทีเดียวเชียววันต่อมาลูกก็ได้กลายเป็นคนละคนมีความ energy เต็มเปี่ยมเซ็ตผมทรงใหม่ก็นึกว่าเนมาแถมยังไปอัปเกรดรถตู้ให้ดูอู้ฟู่ขึ้นมาอีกด้วยเบนมาเห็นก็แปลกใจว่าวันนี้มึงเป็นอะไรหรือเปล่า เขาก็เลยพาลูกมาให้ลูคิและดีบ้าเช็คอาการไอ้สองตัวบาดนี้มันก็ได้บอกว่าเหมือนว่าจะมีพิษเข้าไปกระตุ้นต่อมเจ้าอารมณ์ของเขาและมันจะไม่เป็นอะไรถ้าเราหาวิธีล้างพิษได้ทันเวลาปู่แม็กก็เลยให้เบนไปตามหาฟิทิกและฟิเตนาสองคนนี้เพิ่งร่วมมือกันแหกคุกหนีไปเมื่อคืนเบนก็เลยพาลูกมาที่รังเก่าของพวกชาวพังและก็ได้กับคอเวอร์และพ้องพวกที่อยู่ที่นั่นเบนก็เลยถามว่านายเห็นฟิทิกบ้างไหมแต่มีเหรอที่มันจะยอมบอกความจริงไอ้คอเวอร์ก็เลยตอแหลแถไปเลยบอกกูไม่รู้เบนที่กะเอาไว้อยู่แล้วก็เลยแปลงร่างเป็นไวมัดเดินดมกลิ่นหาเบาะแสไปทั่วโกดังส่วนลูกก็ได้เข้าไปคุยกับพวกชาวล็อกอารมณ์แบบว่าชอบจัดเลยเหมือนเจอพวกเดียวกันและไม่นานตอนนั้นเบนก็ได้เจอกับฟิทิกและฟิเตนาทั้งสองคนกำลังขับรถไปที่เมืองใต้ดินเพื่อมุ่งหน้าไปแข่งรายการกำปั้นทองคำที่ใฝ่ฝันทางเบนที่ตามมาก็เลยจะเข้าไปจับแต่ลูกก็ได้เข้ามาห้ามเขาไว้ก่อนบอกมาถึงขนาดนี้พวกเราควรไปร่วมด้วยดีไหมนานๆจะมีรายการเจ๋งๆแบบนี้มาสักทีทั้งสองคนก็ได้ไปลงชื่อสมัครและต่อสู้มาเรื่อยๆจนมาถึงรอบน็อกเอาท์ที่ฟิทิกต่อสู้กับฟิเตนาไอ้ฟิทิกมันก็ได้เล่นสกปรกด้วยการใช้เครื่องรบกวนสัญญาณจนสามารถเอาชนะฟิเตนามาได้อย่างง่ายดายส่วนเบนก็ต้องต่อสู้กับลูกเขาก็เลยแปลงร่างเป็นอัพชาเข้าไปปะทะด้วยและเพียงการโจมตีครั้งเดียวของเบนก็ถึงขั้นทำให้ลูกนั้นสะดุ้งนอนลงไปกับพื้นเบนที่เป็นห่วงเพื่อนก็เลยเข้าไปถามว่านายเป็นยังไงบ้างโอเคไหมแต่ลูกก็เหมือนว่าจะโอเคนะครับตื่นขึ้นมาส่วนเขาจนสลบไปในการแข่งขันไม่มีคำว่ามิตรภาพมาถึงคู่สุดท้ายก็จะเป็นลูกกับฟิทิกที่ทั้งสองคนก็ได้ต่อสู้กันอย่างเมามันและดุเดือดผลัดกันเตะผลัดกันต่อยไปคนละทีสองทีส่วนทางเบนก็ได้ฟื้นมาที่ห้องพักนักกีฬาและก็ได้เห็นกับฟิเตนาที่กำลังขอพวกยามเข้าไปในห้องเก็บถุงมือฉันยอมทำทุกอย่างเพื่อจะได้เข้าไปในห้องนั้นแต่ทำยังไงพวกยามก็ไม่ยอมให้เธอเข้าไปฟิเตนาเลยจัดการซ้อมพวกมันแม่งเลยจากนั้นเธอก็ได้เข้าไปหยิบถุงมือทองคำที่แม่งโคตรคุ้นเลยเหมือนเคยเจอที่ไหนก็ไม่รู้เบนที่เห็นเหตุการณ์ก็เลยเข้ามาห้ามบอกให้วางมันลงซะนี่มันไม่ใช่ของเจ้าเมื่อพูดดีๆแล้วไม่ยอมฟังเบนก็ได้แปลร่างเป็นแคนนอนบอลแต่ว่าเขาก็ไม่สามารถต้านทานพลังของมันนี้ได้ทั้งสองคนได้ต่อสู้กันจนมาโผล่ที่สนามประลองและก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ลูกเอาชนะฟิติกได้พอดีตอนนี้เหลือแค่ฟิเตน่ากับลูกที่ยืนอยู่บนเวทีแต่เธอก็ไม่สามารถลงมือทำลายลูกกี้น้อยของเธอได้ลงคอสุดท้ายลูกก็เป็นผู้ชนะในการแข่งขันนี้และประกาศแจ้งจับทุกคนเพราะว่าการแข่งขันนี้ไม่ถูกกฎหมายต่อมาสองคู่มหัศจรรย์ก็ได้เข้ามาบอกว่าอาการของลูกไม่สามารถรักษาให้หายได้ทันทีต้องปล่อยให้หายเองไปตามธรรมชาติและเบนก็ต้องอดทนกับร่างลูกนี้ไปอีกหนึ่งอาทิตย์บอกเลยว่าปวดหัวจะนับแน่นอนและตอนนี้ก็ได้จบลงกดไลค์กดติดตามเพื่อรับชมตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย